สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐที่มีชื่อว่า American Rescue Plan ซึ่งมีวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ ให้สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะครอบคลุมถึงการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ จากปัจจุบันที่ระดับ เจ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เป็นระดับ สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง และเพิ่มวงเงินเช็คเงินสดให้แก่ชาวอเมริกัน เป็นคนละ สองพัน ดอลลาร์ จากเดิมที่ได้คนละ หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคาดว่ามาตรการดังกล่าวจะได้รับการอนุมัติในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ขณะที่มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่ง ว่ากระทรวงการคลังสหรัฐได้ตัดสินใจไม่รวมบริษัทอาลีบาบา บริษัทเทนเซ็น และบริษัทไป่ตู้ของจีน ในรายชื่อบริษัทจีนที่ถูกขึ้นบัญชีดำค่ะ ซึ่งจากข่าวดังกล่าวก็ส่งผลให้หุ้นอาลีบาบาและเทนเซ็นในตลาดสหรัฐปรับตัวขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐที่ต่างปิดในแดนลบ จากการรายงานตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานในสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดการณ์ในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังคงอ่อนแอ แม้จะมีปัจจัยบวกจากการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของนายโจไบเดน โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลดลง ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปที่ต่างพากันปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกัน ขานรับความหวังเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนายโจไบเดน ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ โดยดัชนีสต็อกหกร้อยยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี แดก ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวกนะคะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ห้าติดต่อกันและปิดที่ระดับสูงสุดใหม่ในรอบ สามสิบ ปี จากแรงหนุนของข้อมูลยอดสั่งซื้อเครื่องจักรที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยเพิ่มความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจค่ะ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากข่าวที่จีนพบผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า รายแรกในรอบ เก้า เดือน ซึ่งจีนกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างหนักก่อนที่จะถึงช่วงวันหยุดในเทศกาลตรุษจีนค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต อินเด็กซ์ ปิดลดลง ศูนย์จุดเจ็ จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนติดตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ และจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสรายวันในประเทศ ว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือไม่ หากไม่เพิ่มขึ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดก็น่าจะคลายความกังวลลงค่ะ สำหรับราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่จะช่วยให้เศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกนั้นฟื้นตัวค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดยังให้น้ำหนักไปที่ผลการเลือกตั้งของสหรัฐที่ออกมาในลักษณะ Blue Wave คือพรรคเดโมแครตได้ครองเสียงข้างมากทั้งในสภาสูงและสภาล่างของสหรัฐ ซึ่งหุ้นที่ตอบรับในเชิงบวกได้แก่หุ้นกลุ่มเติบโตอย่างหุ้นกลุ่ม ไอ ที และพลังงานทางเลือก รวมถึงหุ้นในกลุ่มภูมิภาคเอเชียเหนืออย่างจีนและเกาหลีใต้ ขณะที่ตลาดคลายความกังวลต่อประเด็นโควิด สิบเก้า ลง เนื่องจากปัจจุบันมีผู้ได้รับวัคซีนไปแล้วกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน โดยกองทุนแนะนำในสัปดาห์นี้ได้แก่กองทุน M China จากบลจ เอ็ม เอฟ ซี กองทุนมีวัตถุประสงค์สร้างผลตอบแทนในระยะยาว เน้นลงทุนในตลาดหุ้น A-share ของจีน ซึ่งเน้นการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากการบริโภคภายในประเทศ กองทุน เค เอฟ เวียดนาม และกองทุน Principal วี เอ็น อี คิว จากความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในประเทศเวียดนาม และยังได้แรงหนุนจากแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก และสุดท้ายคือกองทุน วัน ยู จี จี ที่แนะนำต่อเนื่องสำหรับสะสมเป็น Core Portfolio สำหรับการลงทุนในระยะยาว และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ